คือเมื่อก่อนนะครับ ตอนหนุ่มๆนะ ก็แบบ ก็มีช่วงที่หลงระเริง อยู่ในวัยคะนองอะไรเงี้ย ก็แบบ ก็มีแฟนมีอะไรนะครับ เยอะประมาณเนี้ย แล้วก็เป็น คือมันเป็น มันเป็นเรื่องปกติของวัยรุ่นนะครับ ผมเข้าใจอยู่ ก็ ก็อย่างว่าครับ ก็แบบมีแฟน มีแฟนมาหลายคนอะไรเงี้ย แล้วมันเป็นเรื่องปกติของวัยรุ่นนะครับ แต่ว่าพอมาถึงปัจจุบัน มาจุ ปัจจุบันมันมีข่าวที่ว่าตอนนี้คนไทยติดเชื้อ HIV ห้าแสนเจ็ดหมื่น คนแล้วนะครับ อันนี้ยังไม่รวมโรคอื่นๆที่เกี่ยวกับกามโรคนะครับ ผมก็เลยคิดว่ามันน่ากลัว มันน่ากลัว แล้วผมก็รู้สึกว่า เฮ้ย เราก็แบบเคยผ่านอะไรมาเยอะ เราก็ไปตรวจ ไปตรวจเลือดนะครับ แล้วแบบ แล้วแบบสรุปคือตอนนี้เรายังปลอดภัยทุกโรคนะครับ ยัง ยังไม่เกี่ยว ยังไม่มีโรคเกี่ยวกับกามโรคนะครับ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็คือก็บอก บอกตัวเองว่าตอนนี้เราต้อง ต้องรักษาตัวเองไว้ เพราะว่าเราก็แก่แล้วด้วย แล้วก็ อืม เราต้องรักษาชีวิตไว้ อย่าไปมีอะไรกับใครง่ายๆประมาณเนี้ย ผมก็เลยดีใจที่ตัวเองปลอดภัย และจะไม่ ไม่ไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับใครอีก แต่ใน ในอีกด้านหนึ่งที่ผมลืมคิดไปจริงๆแล้วผมก็แก่แล้วอะ ต่อให้เราอยากจะมีอะไรกับใคร แต่เราแก่แล้วไม่มีใครเอาแล้ว